สวัสดีค่ะ เจอกันวันที่ห้าแล้วนะคะ วันสุดท้ายกับการเรียนรู้หน่วยสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เรา สิ่งมีชีวิตบางครั้งต้นไม้นะคะ เราก็สามารถ เอาไปใช้ทำบ้านได้ นะคะ เราตัดตัดเขาจากที่เราให้อาหารให้น้ำอะไรเขาไป เราตัดเขาก็แสดงว่าเขาตายนะคะ ตาย เราก็สามารถเอาไป สร้างบ้านได้นะคะ เอาไป ใช้งานนะคะ ผักบางอย่างที่มีชีวิตที่เราต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ก็ใช้เป็นอาหารได้ด้วย แล้วก็ บางอย่างก็ใช้ทำเป็นถนนเป็นสะพานได้นะคะ ก็คือจากต้นไม้นี่แหละที่ครูยกยกตัวอย่างมานะคะ ว่าต้นจากที่ต้นไม้มันมีชีวิต เรา สาสามารถเอาสิ่งมีชีวิตอันเนี้ยไปทำให้เป็นประโยชน์นะคะ อ่าทำให้เป็นประโยชน์ ต่อคนทั้งหลายได้ แต่ทีนี้เรามาดูว่า โทษของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างมา อย่างเช่นว่า ตะไคร้ตัดเล็บนะคะ เป็นสิ่งที่ ไม่หายใจนะคะ ไม่เคลื่อนไหว แต่เราสามารถเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์กับเรานะคะ ประโยชน์ก็คือตัดเล็บมือใช่ไหมคะ ตัดให้เล็บเราสั้นให้เล็บเราสะอาด แต่ โทษของมันก็มี ถ้าเราไม่ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ มันก็จะทำให้เราตัดเนื้อเราทำให้เลือดออกนะคะ แล้วก็อันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ กรรไกร กรรไกรมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ก็มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ มันหายใจไม่ได้ แต่มันมีประโยชน์ เราเอาไว้ตัดกระดาษตัดผ้านะคะ ประโยชน์ แต่โทษของมันมี ถ้าเราไม่ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ มันก็จะตัดมือนะคะ ตัดถูกมือเรานะคะ ทำให้เรา บาดเจ็บใช่ไหมคะ เหมือนกับกรรไกรตัดเล็บอันนี้นะคะ เด็กเข้าใจหรือยังคะว่าสิ่งมีชีวิต กับสิ่งไม่มีชีวิตมันมีประโยชน์กับเรายังไง นะคะ ผู้ปกครองนะคะ สามารถแนะนำส่งเสริมนะคะ โดยการพูดคุย แล้วสามารถชวนเด็กนะคะ สอนเด็กกับสิ่งรอบๆกายนะคะ เพื่อให้เป็นความรู้ของ ของอ่าของบุตรของเราของลูกของเรานะคะ แล้วก็ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็มีเรื่องจะฝากอีกตามเคยนะคะ คือเรื่อง อ่าตอนนี้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ไปไหนก็ให้สวมแมสทุกครั้งนะคะ อย่างวันนี้คุณครูก็ใส่แต่เวลาคุณครู ทำคลิปคุณครูก็จะถอดออกเพื่อความสะดวกสบายนะคะ แล้วก็เวลาไปไหนนะคะมารยาททางสังคมหนึ่งเราต้องใส่แมสเพื่อนะคะป้องกัน แล้วก็จะมีเจลล้างมือนะคะเจลล้างมือทุกครั้งอยู่ที่บ้านก็ล้างมือทุกวันนะคะล้างมือทุกวันเพื่อให้มือเราสะอาดนะคะถ้าเราไปสถานที่ต่างๆเขาก็จะมีวัดอุณหภูมิไข้เพราะว่าถ้าไข้เราสูงนะคะก็จะมีคุณหมอมาดูแลเรานะคะด้วยรักและหวังดีนะคะจากคุณครู จีรันธนินนะคะ ก็ฝาก ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะช่วยดูแลบุตรหลานของท่านให้ดีที่อยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิป การสอนนะคะ ธรรมชาติรอบตัวเด็กๆนะคะก็คือเรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตก็คงพอเข้าใจนะคะ สำหรับเด็กอายุสองขวบครึ่งนะคะเขาสามารถเรียนรู้ได้นะคะจากตัวเราจากธรรมชาติรอบตัวเรานะคะแล้วก็จากผู้ปกครองจากคุณครูนะคะเรามาช่วยกันส่งเสริมเขานะคะเพื่อให้เขาเป็นเด็กที่มีพัฒนาการที่สมวัยตามวัยของเขานะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ